กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ ยี่สิบแปด ครับ สวยงามยามเย็นๆครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ รายการละ สองร้อย บาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ รุ่นเสาห้าครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยครับ วัดนางพญาพิษณุโลกครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อเนียนๆนุ่มๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มีเม็ดไข่ปลาด้วยครับ เกศทะลุซุ้มครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ สภาพใช้ครับ เนื้อมันๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ เป็นพระกู่ครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่หกครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จเก่าครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ พลาสติกเลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อสมชายครับเนื้อเปียกทองคำครับ วัดเขาสุกิมครับ จันทบุรีครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญลงยาครับหลวงปู่บุตรดาถาวโลครับ จังหวัดสิงห์บุรีครับ ด้านหลังเป็นพระสมเด็จครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆเลยครับแน่นๆแก่งๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักปิดทองครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญพระพุทธโสธรครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ อำเภอลำลูกกาครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆมันๆเลยครับ ปีปีแยะๆเลยครับแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับด้านหลังอุดมสมพรครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อนวลๆเลยครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับรูปเจดีย์ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จไม้งิ้วดำแกะครับ หลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับเมืองชัยนาทครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆแน่นๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางรูประฆังครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับเนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆแตกลายงาเลยครับแน่นๆมันๆเลยครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับข้างเม็ดไข่ปลาครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับเลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับเนื้อมันมันช่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อแก่งๆมันๆเลยครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นครับอกล่องหูบายสีครับเนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ นวลนัวเลยครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อฉ่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านมันๆเก่าๆเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่สองฟองครับนุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สองครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับหลังพัดยศครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ รุ่นอายุยืนครับ ต่อโค้ดด้วยครับมีหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับ รายการที่สามครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับเนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ มันๆฉ่ำๆเลยครับเก่าได้ใจเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีโยครับ เนื้อเก่งๆเลยครับ เก่าเก่าแตกลายงาเลยครับเลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระศิวลีหลวงพ่อปานครับ วัดคลองคุ้งครับ เมืองสมุทรปราการครับพระศิวลีครับแห่งโชคลาภครับมั่งมีสีสุขครับ มีแล้วรวยครับ รวยไม่รู้ตัวเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ พระเครื่องมหาชนครับ ขอบคุณครับ